สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้จะเป็นลาวพัฒนา ร่วมเซียนดังพ่อแม่พี่น้องค่ะลอกของผู้ใดอยู่ตามของคนนั้นเด้อค่ะเด้อ ถ้ายังไม่เห็นลงไปแสดงว่าอยู่ในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ คันเข้าไปเบิ่งทุกคลิปที่มาดามลงไปแล้วยังบ่เห็นที่ว่า เซียนใดที่ต้องการก็คืออยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะของแม่มารวยเข้าเต็มๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะ10 หางก็จริงแต่เน้นให้แค่2หาง เข้าไปแบบเต็มๆมีผู้ใดใดผู้ใดตามแม่มารวยบ่น้อ มื้อนี้สิได้เห็นหน้าเห็นตากันไปแล้วเนาะว่าแม่มารวยสวยขนาดไหนอ่ะจัดไปผู้ใดเป็นแฟนคลับแม่มารวย ตามต่อตามติดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขอุ้ยเลขคุณเด้ เลขคุณเด้เดี๋ยวนี้เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะอ่ะเตรียมตัวยับมาพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ไปลาวพัฒนานำกัน สองทุ่มครึ่งวันนี้เฮาจะไปเจอกันอยู่ลาวพัฒนาบ่สปป.ลาวอย่าไปอันนั้นหักกลางลำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าพาไปให้ฮอดเด้อว่าซั่น หงายทั้งยืนก็มีพะนะมาเว้าเป็นตะเล็ดตัวเนาะบ่ว่าแต่ FC และมาดามก็คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเนาะ เอามื้อนี้ตามของไผขอให้เข้าเด้อ ตามของไผขอให้เข้าของคนนั้นเนาะ FC ที่น่ารักทุกท่าน ใครจะตามของแม่มารวยขยับมา ไปต่อ เป็นจังไดแม่มารวยสิพาไปต่อบ่มื้อนี้ ต้องไปเด้อมื้อนี้เด้อ แม่มารวยให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้4กับ3 3กับ4 2ตัว10หาง36 37 38 39 31 46 47 48 49 41 2ตัวเน้นไปแค่2หางเน้นที่4รูดที่4เน้นไปที่47 48แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแม่มารวยคนสวยเนาะค่ะเนาะสวยจริงๆสวยจริงๆอ่ะไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณแม่มารวยที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของปูโคราชเนาะค่ะ ของปูโคราช เข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้องคะผู้ใดเป็นแฟนครับปูโคราชจับตามอง ไปไม่ไปตัว7ยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะมาทั้งบนและล่างนะคะ7มาทั้งบนและล่าง ใครเป็นแฟนคลับ จับตามองของปู่07บุ้ยปู่07พะนะเว้าคักเว้าเนี่ยเนาะเว้าปั๊บผิดปุ๊บเนาะมาดามคนสวย ปู่โคราชค่ะปู่โคราชอ่ะมื้อนี้ตามต่อตามติด ปู่โคราชให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ5 2ตัว9หาง2ตัว9หางก็จะมี7 7 5 7 9 7 0 8 8แม่น75บ่ล่ะบ่แม่นเขียนผิดบ่เอาเบิ่งใหม่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามาลักษณะนี้อันที่จริงสิเป็น8ก็บ่จักบุบาดนี่อ้าวสตาร์ทปุ๊บผิดปั๊บแล้วบอกคุณมาดามเป็นจังใดเจ้า นอนบ่เต็มที่บ่หรือกินยาผิดซองใส่ละของปู่ขาสร้างเป็นแท้เจ้า8อีหลีพ่อแม่พี่น้องอดนาเนาะขอโทษขออภัยเด้อปู่เด้อมาสร้างเป็นคุณมาดามเป็น8เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่แม่น5เอาเพราะว่าของปู่เพิ่นคันให้เพิ่นให้ลำเลียงแบบนี้ง่ายๆง่ายๆดีๆเด็ดๆเอาใหม่พ่อแม่พี่น้อง2ตัว9หาง78 79 70 88 89 80 98 99เอา99อันนี้สิเป็น90ด้อนี่ <laughs> โอ้ยข่อยหัวควนเจ้ายังจะได้คุณมาดามเด้ออันนี้สิมัน90โอ้ยคุณมาดามคุณมาดามค่ะเฉพาะน้องกันดาดาว่ามาดามให้ตัวหนึงไปเป็นหยังคือไปเขียนเป็นตัวหนึงพุ่นว่าซั่นคันเขาให้เพิ่นก็ไข่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันว่าเขานี่ติเป็นตาหน่ายคักเจ้าคุณมาดามเอาเป็น90เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ99 90 3 2ตัวเน้นไป3หางเน้นไป88 89 80นะคะเด้อเอาแคปหน้าจอเลยบ่งามเด้อปูค่ะถ้าใครจะตามของปู่โคราชอ่ะเวลาก็หมดไปนำมาแก้ไขอยู่ตรงหน้าแขกนี่ละเจ้าคุณมาดามว่าจังใดเจ้าเป็นคักอยู่เจ้าตะพัดอันเลขว่าเขานี่หงายหน้าหงายหลังนะเจ้าเนาะอ่านผิดอ่านถูกแต่อ่านผิดอ่านผิดเป็นเรื่องปกติพ่อแม่พี่น้องปกติตัวคันบ่อ่านผิดอ่านถูกบ่แม่นมาดามคำนวณ <laughs> เอาคุณยายเขียนใหม่เด้อผู้ใดเห็นผู้ใดแคปหน้าจอแคปท่านบ่เนาะว่าหันแก้ไขไปแล้วโอ้ยเนาะของเซียนซุ่มเข้าแล้วหลุดมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนซุ่มก็สิรู้กันอยู่เนาะของเพิ่นถือว่าเดินดีเด้แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดหลายคนอยู่หลายท่านอยู่พ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนซุ่มเซียนซุ่มให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ6 2ตัว4หาง 56 58 68 69 เบิ้ลก็จะเป็น 55 66 3ตัว3หาง 569 556 568 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่ 68 58 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 568 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนสุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลุงทรง ของลุงทรงกับกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ของลุงทรงกับบ่ผ่านเนาะ เอ้า เลขออกตัวใดล่ะคือบ่เขียนของลุงทรงจักหน่อย ลาวพัฒนาออกหยังคุณมาดาม 957 79 นะบ่เขียนฮอดของเพิ่นเนาะ 957 79 นะคะ บ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มื้อใหม่ เข้าแล้วหลุดเนาะของลุงทรงผู้ใดเป็นแฟนคลับรู้กันดี เอามิแต่ได้แก้ไขบาดนี้คุณดารามาดาม เอาพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวบาดนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับของลุงทรง ของลุงทรงรู้กันดี ถือว่าเดินดี เป็นหนึ่งในรวมเซียนเนาะ อ่ะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของลุงทรงเตรียมตัวแคปหน้าจอ ลุงทรงให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในวันที่ 7เนาะ วันจันทร์คือวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ 2ตัว6หาง โอตัววิ่งตัวรูด รูด2กับ9 2ตัว6หาง 24 28 29 9 90 96 98 3ตัว3หาง 824 82 328พ่อแม่พี่น้อง 824 328 298 2ตัวเน้นไป4หาง เน้นไป 24 28 0 9 0 8 เน้นไป 90 98พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ของไปเจ้าของไป คุณมาดามเอ้ย เฮ็ดจังใดเอาเจ้า แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยคันอ่านผิดอ่านถูกอ่านบ่ถูกใจเนาะ คันผู้แคปหน้าจอเป็นก็สิไคคันผู้แคปบ่เป็นนี่ติเนาะน่าเลียตวนเลียตวนเรื่องเจ้าของพร้อมบ่อยากผิดจักเม็ดพ่อแม่พี่น้องอากราบขอบบุญขอบคุณ ลุงทรงหลายๆเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของหลวงพี่แขกเป็นจังไดหลวงพี่แขก เจ้าเป็นจังไดบ่ไปเลยบ่บ่ได้พายฮอดยามติวานสิพาไปนับเงินกีบ มื้อนี้ไปบ่นี่ น่าจะไปอยู่เด้อมื้อนี้ เพราะว่าสามตัวหางเดียวแข็งๆแน่นๆเน้นๆของหลวงพี่แขกต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับหลวงพี่แขกเนาะ ไม่เข้าไม่ผ่านงวดที่ผ่านมาวันนี้วันใหม่ไปใหม่ หลวงพี่แขกให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้7กับ6 2ตัว4หาง 2 2 3 2 7 6 7 2 6 3ตัวหางเดียว7 2 3 4ตัว1หาง6 7 2 3แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขก2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่2 3 6 7เด้อค่ะเด้อ3ตัวเน้นหมดเลย4ตัวเน้นหมดเลยเพราะว่ามีอย่างละหางเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขก ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของอ.สุพรรณเนาะของอ.สุพรรณกับเขาแล้วหลุดกราบขอโทษขออภัยอ.สุพรรณแฟนคลับอ.สุพรรณเนาะค่ะเนาะ ที่บ่เข้ามื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่คือเก่าผู้ใดเป็นแฟนคลับตามติดตามตะต่อเพื่อปุ๊บเข้าปั๊บ เข้า3งวดติดกับผ่านมาแล้วของอ.สุพรรณอ.สุพรรณให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ7 2ตัว4หางโอ้2ตัว6หาง18 17 37 28 27 38เบิ้ลจะเป็น88 77 3ตัว2หาง738 718 4ตัว1หาง1838แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของอ.สุพรรณ2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่18แล้วก็38 3ตัวเน้นหมดเลย4ตัวเน้นหมดเลยเพราะว่ามีอย่างละ2หางและ1หางเนาะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของปู่07ของปู่07กะกราบขอโทษขออภัยเขาแล้วก็หลุดคือกัน งวดนี้เอาใหม่พ่อแม่พี่น้อง งวดนี้งวดใหม่เอาใหม่ ว่าสิเป็นจังใด ผู้ใดเป็นแฟนคลับรู้กันดีเนาะค่ะเนาะใครเป็นแฟนคลับรู้กันดี ปู่07ให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้6กับ7 2ตัว 9 หาง 60 61 62 70 71 72 80 81 82 2 ตัวเน้นไปที่ 6 รูดที่ 6 เน้นแท้2 ตัวเน้น 3 หาง 60 61 62ด้วยค่ะตัวเน้นเนาะ60 61 62 เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามปู่07ค่ะขอบคุณขอบคุณ ปู่07ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปสปป.ลาวกันสู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ